เปิดใจ หมอท็อป เป่าคาถารักษาผู้ป่วยทางวิดีโอคอลนานกว่า สี่ ปีภูมิใจได้ช่วยคน ภูมิใจได้ช่วยคนเปิดใจ หมอท็อป เป่าคาถารักษาผู้ป่วยทางออนไลน์มานานกว่า สี่ ปียืนยันไม่เคยเรียกเก็บค่ารักษา จากกรณีโลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงหมอรักษาโรคท่านหนึ่ง ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีวิธีการรักษาที่แตกต่าง จากการรักษาของหมอทางเลือกทั่วไป คือการรักษาด้วยการเป่าคาถาผ่านวิดีโอคอลหาคนไข้จนทำให้ถูกพูดถึงอย่างมาก ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอุปาลเตชปรานนท์ อายุ สามสิบสี่ ปีชาวบ้านรู้จักกันดีในนาม หมอท็อป อยู่บ้านตอประโคนชัย อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ได้เผยให้ดูวิธีเป่าคาถาระหว่างรักษาคนไข้ผ่านวิดีโอคอลทางโทรศัพท์มือถือ ขณะกำลังรักษาอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ซึ่งพูดคุยหลังรักษาจากอาจารย์ว่าอาการดีขึ้นจากการป่วยอักเสบกล้ามเนื้อ หมอท็อปเล่าว่าในรายของอาจารย์มีอาการปวดตาตาแดงและเจ็บในตัวเมื่อสอบถามอาจารย์พอใจจะรักษาทางออนไลน์ จึงทำการรักษาให้เบื้องต้นได้แจ้งว่า หลังรักษาอาการอาจจะทุเลาได้ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงอาจารย์บอกว่ารู้สึกดีแค่นี้ตนก็พอใจ เพราะอาจารย์เคยสอนว่าคาถาคือการให้กำลังใจอย่างหนึ่ง ปัจจุบันในแต่ละวันจะรักษาคนไข้ทางออนไลน์วันละ สิบถึงสิบห้า คน ส่วนเรื่องค่ารักษาตนไม่เคยเรียกเก็บก่อนที่ผ่านมาเคยจะเรียกค่ารักษาแต่พอทำไปแล้วรู้สึกว่าพลังงานในการรักษามันถดถอย มันจะบอกของมันเองสวน ผู้ที่มารักษาจะมีหลากหลายอายุหลากหลายอาชีพยอมรับว่าภูมิใจ เพราะแม้กระทั่งนักข่าวที่ประจำอยู่เขตอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์เคยมารักษาพร้อมกับลูกชายมาแล้ว สำหรับการรักษาแบบแพทย์โบราณเขาจะแยกเป็นสามแขนงอันแรกคือเรื่องสมุนไพรกลุ่มที่สองคือกลุ่มหมอนวดคือการจับเส้นหรือโยคะและกลุ่มที่สามคือกลุ่มของตนคือคาถาหรือพิธีกรรมต่างๆหากถามว่าแต่ละกลุ่มใช้คาถาหรือไม่ตอบได้เลยแต่ละกลุ่มใช้คาถาเหมือนกันหมดตนเองอยู่ในกลุ่มพิธีกรรมรักษาตอนนี้ถือว่าเป็นปีที่สี่ที่ตนเปิดทำการรักษามาไม่ได้เปิดแบบเป็นทางการอะไรแต่เป็นการช่วยเหลือพี่น้องคนใกล้ตัว ตอนนี้ถือว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รักษาเป่าคาถาผ่านวิดีโอคอลแทบทั้งสิ้น เนื่องจากแต่ละคนมีงานรัดตัว สำหรับผู้ป่วยที่มารักษาจะมีหลากหลายโรคทั้งโรคกระดูก งูสวัด ไมเกรน ปวดหัวส่วนเวลาการเป่าจะต้องประเมินแต่ละเคสว่านานแค่ไหนนานสุด สาม เดือนผู้ป่วยอัมพาตแต่รักษาได้หายคือการรักษาร่วมกันกับแพทย์แผนปัจจุบันส่วนตัวเชื่อการรักษาหลายสาขามีความสำคัญหมด จากการสอบถามนางครองคำแสงชัย อายุ เจ็ดสิบ ปีชาวบ้าน ในพื้นที่ที่เคยไปรักษากับหมอท็อปเล่าว่าตอนนั้นป่วยเป็นมะเร็งไปรักษากับแพทย์ของโรงพยาบาลหมอได้ฉายแสงหลังฉายแสงได้ทำการรักษากับหมอท็อปตอนนี้ตนหายแล้ว